ปราสาทหินพระปัจเจก สำนักสงฆ์วไลยคีรี จงยึดมั่นทำความดีถึงที่สุด จงอย่าหยุด อย่าลังเล อย่าสงสัย จงทุ่มเททำความดีให้สุดใจ กลัวอะไรกับงานการทำดี สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่ฟ้าเปิด จะบังเกิดปาฏิหาริย์มารหลีกหนี ที่เคยจนเคยทุกข์จะสุขทวี กลับได้ดีเพราะผลบุญนั้นหนุนนำ มวกเหล็กก็มีปราสาทหิน จงมีความสุขกับการให้ พระอาจารย์ลำหับ ครูบาเพิ่มบุญ